กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องกินเที่ยวไปกับน้องจอยเด้อจ้า มื้อนี้สิมา แกงปลาข่อใหญ่พี่น้อง นี่ ตัวบักใหญ่เลยเบิ่งจับขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง เซาะเก็ดมาแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้หั่นตอน เดี๋ยวเราสิมาดังไฟก่อน มื้อหน้าเอาอันนี้มาอ่อยกะ อ่อยดีอยู่ได้พี่น้อง YouTube เนาะใครแต่ว่ามันก็มีลมแหน่ บ่ถึงกับว่าร้อนร้อนหลายปานใด อืม มื้อนี้ใส่ถ่านพี่น้องเพราะว่า อยู่ลุ่มแดดร้อน มาพี่น้องบัดนี้ ปลาเบิ่งปลาคอเทียบใส่แขน เดี๋ยวมื้อนี้สิ ใส่ผักขะแยงหอมๆพี่น้อง เดี๋ยวหั่นตอนแล้วแล้วเราจั่งสิอั่น ล้างอีกเทื่อหนึ่ง มีดก็ทรงบ่เข้าพี่น้อง อืม ใส่มันพี่น้อง ว้าถึกดีมัน อืม มันแห้งอีหลีพี่น้อง ปลาข่อนี่หัวอยากใหญ่ ต้องหั่นเป็นตอนไว้นะพี่น้อง แล้วก็จึงเอาสาก สากทุบ เพราะว่าปลาข่อใหญ่เนาะ ปลาหัวปลาข่อพี่น้อง ส่วนมากนะใหญ่นำหัวปลา หัวปลานี่ก็ต้องได้ผ่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าย้านมันมีหมากเบ็ดหมากหยังเนาะ ผักมื้อนี้ก็มีแต่ผักขะแยงกับหมากบวบนี่แหละพี่น้องที่จะใส่ บักบวบก็อ่อนอ่อน ค้างน้ำไว้ก่อนพี่น้อง ปลาข่อตัวหนึ่งกับตัวบักใหญ่เลยเนาะ ปาดหมักบวบไว้ก่อนพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เลือกเอาแบบ อ่อนๆเนาะ อืม ลมมาบาดใดก็เย็น เย็นคัก อืม นี่พี่น้อง ใส่หัวไชไคร้ ดับคาว ตอนเราต้มน้ำก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวปิดหม้อไว้ก่อน เดี๋ยวอันให้น้ำเดือดนะจึงจะใส่ปลาเนาะเดี๋ยวตำมักพริกถาก่อนพี่น้อง ถ้าแกงนี่บ่ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง แกงปลา ถ้าเป็นอ่อมแล้วจึงจะใส่เนาะ ถ้าแกงนี่บ่ใส่เดี๋ยวใส่ข่า เดี๋ยวใส่หัวข่าดับคาวหน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำฝดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่อันมะขามเปียก ส้มมะขามเปียก ถ้าผู้ใดอยู่บ้านมีมะขามมัน มะขามดิบก็ใส่มะขามดิบก็ได้เนาะ หรือใบมะขามก็แห้งแซ่บน้ำฝดแล้วทุกคน ใส่ปลาคอเลย ให้ปลาข่อเพิ่นสุกก่อนนะพี่น้อง เราจึงสิอั่น เราจึงสิใส่หมากพริกและสิปรุงเนาะ ตอนใส่ปลาข่อลงไปนี่เราจะบ่คน เพราะว่ามัน มันสิคาว ป๊าดผักขะแยงหั้นนะ เด็ดรากมันออกก่อนพี่น้อง เห็นผักขะแยงแล้วคิดพ้อแต่อย่างเดียวพี่น้องแกงหน่อไม้ บ่ได้กินแกงหน่อไม้หลายมื้อแล้วเนาะ ดังถ่านนี่ก็ต้องได้ท่าจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าถ่านบ่คือฟืนเดะ ฟืนนี่ใส่แป๊บเดียวนี่ลุกเลย แต่ว่าอยากควันหน่อยหนึ่ง เริ่มอ้าวมาอีกแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำบ่อยากฟดพี่น้องเบิ่ง ขอยัดฟืนใส่จักใส่ฟืนเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ รู้สึกว่า รู้สึกว่าลุก รู้สึกว่ามันฟดยาก นี่ลุกแล้ว หม้อพดแล้วนะทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ก็หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวใส่มะพริกก่อนอืม ปลาคอใหญ่มันมันเราใส่อั่น ใส่เกลือลงแต่ตอนแรกแล้วพี่น้อง เราจึงบ่ใส่ปลาแดกหลายเนาะ มันจึงบ่เค็มปลาแดก ปลานี่ก็สุกง่าย เครื่องปรุงก็จะมีส่ำนี้เลย คันบ่ใส่ฟืนนี่คือสิบ่ได้กินพี่น้อง หมักบวบเราบัดนี้ ฟดอีกบัดนี้หมักบวบสุกเลยพี่น้อง ใส่ฟืนโดนใหญ่เลยเพราะหิวข้าวแล้ว ไคแต่เตานี่สามารถใส่ได้ทั้งถ่านและก็ฟืนพี่น้องเพราะมันมีตะแกรงรองอันนี้ หิวข้าวแล้ว ตอนนี้บ่แม่นสิสองโมงแล้วบ่พี่น้อง โอ้บ่แม่นบ่ายโมงปลายแล้ว หมักบวบนี่แป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็สุกพี่น้อง อืมพี่น้อง ให้น้องไปเอาติบข้าวมาแล้วหิวข้าว เดี๋ยวสิใส่ข้าวคั่วเพื่อความหอม บ่ใส่ข้าวเบื่อแต่ว่าใส่ข้าวคั่วพี่น้อง เมื่อกี้นี่ซิมไปแล้วรสชาติก็ถือว่าโอเคแล้ว ใส่ข้าวคั่วนี่มันก็จะมีความหอม อืม พี่น้อง แซ่บหลาย ก็คือปลาแดกนะก็บ่ได้บ่ได้อันเอาลงเติมได้พี่น้อง รสชาติก็ถือว่าได้เลย มาใส่ผักขะแยงบัดนี้ อุ๊ย ผักขะแยงหอมๆ โอ้ อืมพอเลยพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขอซีมอีกบัดหนึ่งก่อนเด้อเพื่อความแน่ใจ อืม หอมผักขะแยงแฮงขออนุญาตตักก่อนพี่น้องบัดนี้หิวข้าวแฮงเบิ่งเนื้อปลานะขาวๆเลย สุดยอดน้ำแกงอัน แกงปลาข่อใส่หมักบวบนี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดรสชาติบ่เผ็ดปานใดเนาะ แซ่บไปกว่านั้นก็คือแบบมันมีผักขะแยงอะนะ หอมผักขะแยง นี่พี่น้องเบิ่ง ปะบัดนี้ เดี๋ยวเราสิเกียมไปกินข้าว เอาพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจะบ่ได้มากินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเอาเข้าไปกินอยู่ในเรือนเนาะ เอาผู้ใดที่มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยาก support หนูจอยในการเฮ็ดกินก็เบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาหนูเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าฝาก พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะผู้ใดที่ติดตามรับชมคลิปการแต่งกินก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กราบสบายดีและสวัสดีจ้า